สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน ยังอยู่กับผมนะครับหนุ่มเจียระในช่วงที่ 2 ของรายการเกษตรนิว32 นะครับกับช่วงประตูสู่อาชีพหนึ่งอาชีพที่อยากให้ทุกคนได้ติดตามชมจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมเลยครับ สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน
ภายใต้ผืนน้ำกว้างใหญ่ของอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดา จังหวัดปราจีนบุรีมิได้เป็นเพียงแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งที่อยู่ของสัตว์น้ำนานาพันธุ์และวิถีของชาวประมง กรมชลประทาน ร่วมกับกรมประมงและชุมชน ได้ร่วมกันวางมาตรการดูแล ฟื้นฟู และอนุรักษ์ชีวิตใต้น้ำให้ยั่งยืนสืบไป
ครับในส่วนของกรมประมงนะครับก็จะมีหลักๆอยู่2ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็การส่งเสริมให้ชาวบ้านมีรายได้มีอาชีพส่วนที่2ก็คือการตรวจป้องกันและปราบปรามเกี่ยวกับการอนุรักษ์ปัญหาเดิมนะครับตั้งแต่สร้างเขื่อนขึ้นมาเขื่อนนฤบดินทร์เนี่ยยังไม่มีกฎกติกาบังคับอะไรทุกคนก็หาได้อย่างเสรีมีปัญหาขึ้นมาก็คือการอพยพจากกลุ่มชาวประมงต่างถิ่นซึ่งมีการใช้เรือเครื่องใช้เครื่องมือประมงที่ทันสมัยมากขึ้นทำให้กลุ่มชาวประมงท้องถิ่นเนี่ยเกิดข้อได้เปรียบเสียเปรียบกลุ่มชาวประมงก็เลยมีความเห็นกันว่าอย่างนั้นเราก็กำหนดกติกาของเขื่อนเราต่างหากเลยก็เป็นที่มาของการใช้ประกาศคณะกรรมการประมงประจำจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งจะมีอยู่4ข้อด้วยกันนะครับข้อที่1คือห้ามใช้เรือประกอบเครื่องยนต์ทำการประมงชาวประมงทุกคนจะต้องพายเรือเหมือนกันหมดข้อ2ห้ามใช้ข่ายช่องตาต่ำกว่า5เซนติเมตรใช้รอบต้องไม่เกิน40ลูกต่อ1ลำเรือแล้วก็ใช้ข่ายต่อ1สายต้องไม่เกิน500เมตรผู้ที่จะเข้ามาทำการประมงในนฤบดินทร์ทุกคนนะครับจะต้องมาขึ้นทะเบียนเรือทุกลำจะตีทะเบียนหมดซึ่งเป็นการดำเนินการของกลุ่มสหกรณ์ประมงห้วยสมงซึ่งเป็นการดำเนินการของชุมชนเป็นการควบคุมเรือตรวจสอบเรือคือเรือถ้าขึ้นทะเบียนแล้วเราจะรู้ว่าเรือทำการประมงในเขื่อนมีกี่ลำเรือลำไหนเอาออกไปกระทำผิดเราสามารถรู้ได้จากการขึ้นทะเบียนเรือครับก็ส่วนหนึ่งที่เราห้ามใช้เรือเครื่องก็เนื่องจากว่าพอมีเรือเครื่องแล้วเนี่ยใช้เรือเข้าไปบริเวณต้นน้ำไปบริเวณที่เป็นเขตอุทยานซึ่งรบกวนสัตว์อีกหนึ่งวิธีก็คือแอบแฝงไปการล่าสัตว์โดยใช้เรือเครื่องเข้าไป
เป็นเรือพายครับที่นี่เขาอนุญาตให้แค่เรือพาย ไม่ให้ติดเครื่อง ดีอย่างดีตรงที่ใช้เรือพายกันทุกคน ไม่รบกวนสัตว์ แต่ก็ยั่งยืนถ้าเป็นเรือเครื่องเหมือนเขื่อนอื่นๆที่เคยไปมาไม่ดีครับ คนที่ด้อยกว่าก็จะไม่มีโอกาสแต่คนที่มีศักยภาพสูงกว่าก็จะได้เป็นเรือเครื่องสปีดโบ๊ทอะไรพวกนี้พวกนักท่องเที่ยวเขาก็จะไปแต่ตรงที่ไปได้ไวอะไรสะดวกสบายสุดอย่างนี้ประมาณนี้พวกเรือพายก็จะ หมดสิทธิ์
อ่างเก็บน้ำของเราก็ เป็นแหล่งทำมาหากินของชาวบ้านครับ ก็มีปลาหลากหลายให้หาให้จับกัน ให้ชาวบ้านมานั่งตกปลาหาปลา ได้ตลอดครับ ทุกฤดูกาลครับแต่เดิมมันก็เป็นหมู่บ้านข้างในเขื่อนของเราในอ่างของเรา แล้วทีนี้เขามาทำเป็นชาวบ้านก็อ่างก็ได้สร้างเสร็จก็เก็บน้ำก็เป็นที่ให้ชาวบ้านได้ทำมาหากินหาปูหาปลาครับก็ดีครับก็มีชาวบ้านมีรายได้จากการหาปลาจากการทำประมง ในท้องที่ของเราครับเป็นอ่างที่ พันธุ์ปลาอุดมสมบูรณ์ระดับหนึ่งครับก็ปลาเยอะหลากหลายปลา ก็มีหลายหลากสายพันธุ์ครับ
ครับสำหรับเรื่องการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงในอ่างนฤบดินทร์นะครับ เนื่องจากเมื่อก่อนที่เรายังไม่มีเขื่อนเนี่ยมันเป็นลำคลองห้วยสมงปลาในพื้นถิ่นเนี่ยที่เคยมีอยู่เดิมมันสามารถอพยพเดินทางไปได้อย่างอิสระปลาบางชนิดต้องใช้อาศัยการเดินทางในการวางไข่ครับ พอมีเขื่อนขึ้นมา มีการกั้นสันเขื่อนขึ้นมา กรมประมงโดยศูนย์วิจัย ก็จะมีหน้าที่ทำการวิจัยเมื่อได้คำตอบแล้วกรมประมงก็ไปเพาะพันธุ์ปลาเพื่อมาปล่อยลงในแหล่งน้ำเพื่อจะให้ระบบนิเวศ ในอ่างเก็บน้ำยังคงอยู่
จากผืนน้ำอันกว้างใหญ่ สู่วิถีชีวิตที่ยังคงเติบโต การบริหารจัดการแหล่งน้ำโดยกรมชลประทาน ร่วมกับกรมประมงและชุมชน ไม่เพียงทำให้ชาวบ้านมีรายได้มั่นคง หากยังฟื้นฟูระบบนิเวศน้ำให้มีความยั่งยืน เพื่อส่งต่อความอุดมสมบูรณ์จากรุ่นสู่รุ่น